ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook ดูใบสายดันเลนกันด้วย นี่วันนี้มาอยู่อู่ช่างในนะ นี่ครับ ถัง ขาถัง ET ที่ผมเคยบอกมานะ นี่ อันนี้คือตัวอย่างนะครับ ขึ้นรูปเป็นรูปเป็นร่างมาก่อน ลองก่อนครับว่ามันใส่ได้หรือเปล่า แต่เขาบอกผ่านแล้วนะ แต่น่าจะเก็บจัดทรงใหม่ นี่นะก็น่าจะเป็นทรงนี้นะครับ ที่ว่าขาถัง ET นะ เพราะว่ามัน มันจับน็อตไม่เหมือนเขานะ อย่างของ อย่างของเป็น
เออ
เนี่ย อย่างเงี้ย มันจับตรงนี้นะ เนี่ย มันเป็นน็อตเห็นตรงนี้นะ เป็นพวก อาร์ ที นะครับ แต่ของ ET อ่ะ มันจับนี่
ฮัลโหลครับ
มันจะเป็นน็อตของรูนี้นะ เนี่ย
พี่มาทางไหนครับน่ะ
เนี่ย มันจะเป็นน็อตของ มันจะมีน็อตอยู่รูนี้ เนี่ย สองรูนี้นะ แล้วก็เราก็ขาถังใส่นะครับ แล้วก็เป็นรู เนี่ย รูเนี้ย
หนองโยงเหรอ
ใส่เป็นอันนี้ข้างบนนะ
อ๋อพี่วิ่งสายแม่น้ำมาใช่ไหม
อ่า ใส่เป็นรูข้างบนนะครับ
พี่วิ่งเลยพี่ก่อนนี่พี่
แล้วก็นี่ครับ ก็ถ้ามีแผ่นป้าย
ที่ เขา
ก็จะพอดีนะครับ
ที่วิ่งสายแม่น้ำมาใช่ไหมเมื่อกี้อ่ะ
ที่ว่าแผ่นป้ายแปะติดพอดีนะ
ที่พี่เห็นอู่รถเกี่ยวกันไหม
มันก็จะเป็นขาถัง ET เลยครับ นี่ช่าง
พี่พี่พี่ไปเลยแล้วมั้ง
เขาก็ได้ สร้างแบบขึ้นมาแล้วนะแต่ก็คือก็
พี่ต้องเข้าพี่ต้องเข้าเข้ามาในวัดหนองดงนะพี่
เก็บรายละเอียดอีกนิดหน่อยครับ แต่คือแบบขึ้นมาแล้วล่ะ ขาถัง ET นะ
พี่ พี่จับพี่
ก็
อุทอ๋ออุอุอุทยานเหรอพี่
อืม ก็นี่นะครับ
พี่วิ่งมาอีก พี่วิ่งมาทางวัดหนองดงเนี่ย
วันนี้ก็อยู่อู่ช่างใน นี่ขุบ
พี่มาถึง อุทยานพี่วิ่งมามาถึงวัดหนองดงก่อนพี่
เดี๋ยวขุบเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูนะครับ ก็ดูถัง ET เอ้ย ขาถัง ET กันไปก่อน ก็เป็นเลด
ไม่งั้นพี่ก็จับในนี่มันนี่แล้วพี่ไปถอดใหม่พี่ง่ายพี่
มันก็หนาน่าจะหนาประมาณ มิลหรือมิลสองนี่นะครับ
ครับ ไม่อุทยานเลย
ก็ เขาจะลอง
แล้วบอกอยู่แล้ว
เขา มีอันนี้นะ
หน้าบ้าน
ถ้ามันเป็นเลดหนา เลดหนามันก็จะแบบ ผมว่ามันให้ตัวไม่ได้ มันก็จะสั่นแตกนะ ถ้าเป็นเลดหนา ก็ลองดูเลดเท่านี้ก่อนครับ ว่าจะแตกหรือเปล่า ลองให้มันให้ตัวได้นะ สำหรับขาถัง ET
ยังอยู่โน่นอยู่เลย
ก็มันก็จะอยู่ทรงประมาณอย่างนี้นะ เดี๋ยวจะทรงไปกัน นี่ครับ อืม ถ้าใส่แผ่นป้ายก็จะพอดีนะครับนี่อันนี้ก็ที่น็อตจับล่างนะที่ว่าจับบนอ่ะ มันไม่ได้จับเหมือนพวก อาร์ ที แซด ที นะครับ ถัง อี ที มันจับคนละจุดเลย
เมื่อกี้บอกไม่ถึงรีสอร์ทน้องใหม่แล้ว
ก็คือต้อง
ช่างบอยมาจับทีวีมันดึงน้องใหม่เลย
ต้องสร้างใหม่หมดเลยสำหรับ อีทีนะครับแต่ก็คือ
มันเดินอุทยานเมื่อกี้เนี่ย
อุทยานไปแล้ว
ขึ้นมาเป็นรูปเป็นร่างแล้วล่ะ
มันบอกถึงน้องน้องใหม่แล้ว
เนี่ย
ก็อยู่อยู่อุทยานโน่น
ขึ้นมาเป็นรูปเป็นร่างแล้วก็
แล้วมัน
เป็นทรงแล้วครับสามารถนี่มันก็เอาไปใส่ได้เลยนะแต่ว่ามันยัง ไม่สวยนะครับ
ไหน
ถ้าเป็นช่างก็ จะ เชื่อมไล่เชื่อมให้เต็มนะนี่เชื่อมนี่
บอกเขา
เนี่ยเชื่อมเชื่อมเต็มแบบอย่างนี้
ต้นแบบต้นแบบ ต้นแบบ
รู้ต้นแบบอะเนี่ยมันก็ต้นแบบอยู่แล้วล่ะ
ก็ต้นแบบความคิดทั้งห้าหมดแล้วเนี่ยอาทิตย์ ฮะ
หมด หมดเหมือนกันที่บ้านน่ะรอสั่งใหม่ก่อน ช่างบอกสติกเกอร์หมดนะครับเดี๋ยว รอสั่งใหม่ก่อนนะ ใจเย็นๆอันนี้ครับช่างเขาบอกต้นแบบแต่คือแบบขึ้นมาแล้วล่ะก็ไม่ยากแล้ว เขาบอกตัวเนี้ยเขานอนคิดอยู่ห้าวันหัวผมหลุดไปสามสี่เส้นแล้ว
ถอดถังทิ้งห้าวันเลยเดินเท้าเฮียอะไรเลยตัวแบบ
นี่นะครับ ก็ขึ้นมาเป็น ที่เรียบร้อยแล้วสำหรับเป็นขาถังของ อี ที นะ แล้วก็มาถ่ายให้ดูนะครับนี่ขาถัง อี ที จะเป็นทรงแบบนี้นี่แล้วก็ นี่นะครับ
อะไรยศ สิบสี่รู
ก็นี่นะครับ นี่ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ก็ถ้ามีแผ่นป้ายมันก็จะแบบแผ่นป้ายมันก็จะตัดมาไงตัดมาอย่างนี้ เป็นอย่างนี้ก็จะเหลือเป็นช่อง ก็จะเป็นอย่างคล้ายๆของบ่าวไทยบ้านนะครับเหมือนกันเลยแต่แค่จับน็อตกันคนละจุด
ผมจับเลยดิ
นี่ จับน็อตกันคนละจุดนะครับเพราะว่า
ผมจับหน่อย
มันจับนี่ เป็นตัวที่ติดกับถังนะแล้วก็ข้างล่างครับ
อะไรนะสิบสี่
ติดกับ อ่าง อ่า ก็โอเคนะครับสำหรับถัง อี ที ก็รีวิวให้เรียบร้อยแล้ว ราคาเท่ากันไหมช่าง ราคาเท่ากันไหม พันห้า ขาอย่างเดียวนะครับพันห้าแผ่นป้ายอีกห้าร้อย
สองพันจบ
ก็เบ็ดเสร็จสองพันครับใส่ได้เลย ก็เท่ากับ อาร์ ที แซด ที นะครับขาถังตัวนี้ ก็โอเคครับผมก็ฝากติดตามช่อง วัยรุ่นดูไบของผมด้วยก็สวัสดีครับ